เมื่อการล้อเลียนข้ามเส้น วิกฤตศรัทธาสังคมต่อสื่อไทยกำลังเกิดขึ้นจริงหรือไม่ โลกสื่อไทยกำลังเผชิญกับคำถามใหญ่ที่หลายคนพยายามหลีกเลี่ยงนั่นคือเมื่อไหร่ที่เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น จะกลายเป็นการทำลายศักดิ์ศรีของผู้อื่น คำตอบอาจจะทำให้หลายคนต้องทบทวนมุมมองของตัวเอง เหตุการณ์ล่าสุดที่สร้างความสั่นสะเทือนในแวดวงสื่อมวลชนไทย เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2568 เวลา 17 นาฬิกาเมื่อองค์กรแห่งหนึ่ง ที่ดูแลมาตรฐานวิชาชีพสื่อได้ออกมาตีระฆังเตือนอย่างเป็นทางการ สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพข่าวสารทางวิทยุกระจายเสียง และโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยจุดยืนอย่างชัดเจนผ่านแถลงการณ์ที่มีหัวข้อว่า บทบาทสื่อมวลชนต่อการแสดงออกในที่สาธารณะ โดยตรงไปที่ประเด็นที่กำลังร้อนแรงในขณะนี้ แต่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อน เป้าหมายของการตักเตือนครั้งนี้คือคุณลักษณะปันวิชัย หรือที่คนรู้จักในนาม คำผกา ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเธอได้ใช้วาจาที่มีลักษณะเสียดสี และเย้ยหยันต่อคุณสิริลภัสกองตระการ ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาชน สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ร้ายแรงยิ่งขึ้น คือการที่คำพูดเหล่านั้น ได้เชื่อมโยงเข้ากับประเด็นเรื่องภาวะจิตใจที่เศร้าหมองและสิ้นหวัง ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่ละเอียดอ่อน และต้องการการจัดการอย่างระมัดระวังการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นในระหว่างการจัดรายการผ่านช่องทางสื่อดิจิทัลออนไลน์ องค์กรวิชาชีพแห่งนี้ได้แสดงความกังวลอย่างลึกซึ้งว่า พฤติกรรมการสื่อสารแบบนี้อาจจะก่อให้เกิดผลเสียหายต่อเกียรติภูมิ และชื่อเสียงของบุคคลที่ถูกกล่าวถึงและที่สำคัญกว่านั้น คืออาจจะสร้างความเจ็บปวดทางใจให้กับผู้ที่กำลังต่อสู้กับปัญหาสุขภาพจิตในสังคม และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม สมาคมได้วิเคราะห์ว่าการกระทำที่เกิดขึ้นไม่สามารถยอมรับได้เมื่อพิจารณาจากมุมมองของจรรยาบรรณวิชาชีพ ในสาขาสื่อสารมวลชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้ที่กระทำการดังกล่าวมีหน้าที่รับผิดชอบในการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารต่อสาธารณชน การที่บุคคลในตำแหน่งดังกล่าว ควรจะยึดถือหลักการรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมแสดงความเคารพต่อคุณค่าและศักดิ์ศรีของมนุษย์ทุกคน และต้องหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาที่อาจจะนำไปสู่การสร้างความรู้สึกเกลียดชัง หรือการดูถูกดูแคลนบุคคลใดบุคคลหนึ่งในสังคม สมาคมได้เน้นย้ำแนวคิดพื้นฐานที่สำคัญว่าการปฏิบัติงานของผู้ประกอบอาชีพสื่อมวลชนในทุกสาขาจำเป็นต้องมีหลักฐานที่มั่นคงในการปกป้องสิทธิมนุษยชนเสรีภาพของปัจเจกบุคคลและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามที่ได้รับการรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 โดยเฉพาะในมาตรา 27 นอกจากนี้ผู้ประกอบวิชาชีพควรจะมีความตระหนักรู้เกี่ยวกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านจิตใจรวมถึงกลุ่มคนที่มีความเปราะบางในสังคม แต่นี่คือจุดที่เป็นที่ถกเถียงกัน แม้ว่าการแสดงออกที่เป็นปัญหาจะเกิดขึ้นในพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละบุคคลบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เป็นสื่อดิจิทัล และแม้ว่าคุณลักษณะจะได้ตัดสินใจหยุดพักการดำเนินรายการ คุยคลายข่าว ไปชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ตามแต่สมาคมได้กล่าวย้ำเป็นพิเศษว่า ผู้ที่ประกอบอาชีพในสาขาสื่อสารมวลชนทุกคนยังคงมีภาระผูกพัน ทางด้านจริยธรรม และจรรยาบรรณ ที่จะต้องรักษาระดับมาตรฐานในการแสดงออกให้เหมาะสม และเป็นที่ยอมรับและห้ามใช้คำพูดหรือการกระทำที่อาจจะนำไปสู่การดูหมิ่นเหยียดหามการกดขี่ข่มเหงหรือการสร้างความรู้สึกเกลียดชังต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งในสังคม ด้วยเหตุนี้สมาคมจึงได้ออกมาเรียกร้องให้ผู้ที่ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนทุกคนรักษาระดับความรับผิดชอบตามมาตรฐานวิชาชีพ และแสดงออกในทางที่เป็นการสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ เพื่อที่จะธำรงรักษาไว้ซึ่งความเชื่อมั่นศรัทธาและความไว้วางใจที่สังคมมีต่อสื่อมวลชน คำถามที่ทุกคนต้องตอบในยุคที่เสรีภาพในการแสดงออกได้รับการปกป้องอย่างเข้มแข็งเส้นแบ่งระหว่างการวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์กับการโจมตีที่ไร้จริยธรรม ควรอยู่ตรงไหน และใครควรเป็นคนกำหนดมาตรฐานนี้ คุณคิดว่าการกระทำของคำผกาในครั้งนี้ควรได้รับการอภัยเพราะเป็นเสรีภาพในการแสดงออก หรือควรรับผิดชอบเพราะขาดจริยธรรมวิชาชีพ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ เราอยากรู้ว่าคุณยืนอยู่ข้างไหนในประเด็นนี้